ค่ะคุณจิรชตาคุณพึ่งนภาคะพยานที่จะขึ้นเบิกความในนัดที่ สี่ วันนี้ คือผู้ที่ติดตามตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวมาอย่างต่อเนื่องค่ะนั่นคือนายวิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.และนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคฝ่ายค้านค่ะ ตุลาการศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์นัดที่ สี่ จำนวนสองปากประกอบด้วยนายวิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.และอดีตประธานคณะอนุกรรมการไต่สวนการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ และการเบิกความนัดที่ สี่ นี้นับว่านายวิชามหาคุณเป็นบุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุดและน่าจะเป็นบุคคลที่ถูกคาดหวังถึงการเบิกความในข้อเท็จจริงมากที่สุดด้วยค่ะเพราะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.ไม่เพียงเป็นผู้รับผิดชอบไต่สวนและสรุปสำนวนคดีนี้โดยตรงแต่ยังเป็นผู้ที่สรุปสำนวนคดีทางการเมืองเพื่อส่งให้สนช.ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวด้วยค่ะ โดยคาดการณ์ว่านายวิชาจะอ้างอิงข้อมูลในการแถลงปิดคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งขณะนั้นชี้ว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นการทุจริตเชิงนโยบายเกิดความเสียหายต่อระบบการเงินการคลังของประเทศโดยใช้คำว่ารัฐบาลจำนำข้าวชาวนาจำนำชีวิตและประเทศจำนำหนี้ และผลแห่งคดีทางการเมืองก็มีโทษตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว ห้า ปีค่ะ และเป็นที่คาดการณ์ว่านายวิชาจะอ้างอิงถึงข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่แนะนำให้ใช้วิธีประกันราคาข้าวที่จะมีความเสี่ยงน้อยกว่า แต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ยังคงเลือกที่จะดำเนินการด้วยวิธีรับจำนำต่อไป ในขณะเดียวกันก็พบความผิดปกติในขั้นตอนหรือกระบวนการโดยกำหนดราคาข้าวสูงกว่าตลาดและรับจำนำข้าวทุกเมล็ด ด้วยเหตุผลว่าสืบเนื่องจากสัญญาทางการเมืองที่เคยหาเสียงเลือกตั้งไว้ ทั้งนี้ยังต้องย้ำถึงกรณีที่ปปช.ได้ทำหนังสือเตือนไปยังรัฐบาลถึงสองครั้งด้วยความห่วงใยต่อผลเสียหายที่จะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่เป็นผลในการระงับยับยั้งโครงการนี้ได้ค่ะ ขณะที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งสสพรรคฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นค่ะและเป็นบุคคลสำคัญในพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรณีเปิดอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด หลังรัฐบาลพรรคเพื่อไทยดำเนินโครงการนี้มาระยะหนึ่งแล้ว พบว่ามีการทุจริตในหลายขั้นตอน ตั้งแต่การขึ้นทะเบียนชาวนา การนำข้าวเปลือกเข้าโรงสี การนำข้าวสารที่สีแล้วเข้าโกดัง และการระบายข้าว ที่มีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น จนนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับยื่นให้ปปช.ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ด้วยเสียงสนับสนุนจากสส หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนค่ะ ก่อนหน้านี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เบิกความพยานฝ่ายโจทก์ไปแล้ว สาม นัด โดยนัดแรกคือพยานที่ศึกษาและวิจัยกรณีรับจำนำข้าว นัดที่สองเป็นข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับโครงการ และนัดที่สามเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการรับจำนำข้าว และนัดนี้จึงต้องจับตาไปที่ผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และมีผลต่อคดีทางการเมืองไปแล้ว รวมถึงผู้ที่ทำหน้าที่สรุปสำนวนคดีนี้ด้วยค่ะ คดีนี้อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยข้อกล่าวหาว่าปล่อยปละละเลย และกระทำผิดต่อหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าว เป็นเหตุให้รัฐเสียหายค่ะ วันนี้ต้องติดตามข้อเท็จจริงจากพยานค่ะ ว่าจะมีผลสืบเนื่องไปถึงคดีทุจริตระบายข้าว ของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์กับพวกด้วยหรือไม่ค่ะ และขณะนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วนะคะ และกลับมาติดตามรายละเอียดกันอีกครั้งในรายการชั่วโมงทำกินค่ะ คุณจิราชตา คุณพึ่งนภาคะ